สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ แหมเปิดคลิปมาก็ไอเลย พอดีว่า เมื่อวานหนักไปหน่อยใน เอฟ ซี ทุกท่านปวดแขนปวดขาปวดตัวไปหมด นะ ปวดตรงข้อมือนะดึงเชือกเมื่อวานนะครับ ดึงเชือกชักเขยอนะปวดปวดตรงข้อมือ นะ เอฟ ซี ทุกท่าน คือตอนแรกคุยกับแดจังกึมไว้นะครับ เอฟ ซี ว่าเออ ตอนแรกคุยกับแดจังกึมไว้ว่าเราจะเอา ไอ้หลงใส่ เอาไอ้หลงเอ่อนอน นอนไว้ในบ้านหรือไม่ก็เอาใส่ไว้ในสามล้อแล้วก็ขับไปที่ทุ่งนาลุงให้มันนอนบนสามล้อ นะครับ แล้วพวกเราก็จะไปร่วมกิจกรรมนอนค้างคืนที่ทุ่งนาลุง นะครับแล้วก็จะลองดูว่ามันจะอยู่ไหมหรือมันจะร้องไหม นะหรือก็อีกวิธีหนึ่งเราก็ จะเอาไอ้หลงทิ้งไว้ที่บ้านแล้วก็ตั้งไลฟ์สดเอาไว้ดูมัน อ่าตั้งไลฟ์สดเอาไว้ดูมันเผื่อมันร้องมันถ้ามันร้องมันหนวกหูชาวบ้านเขาเราก็ต้องกลับมานะครับ เราก็จะนอนในรถตอนแรกนะเพราะว่าจะตั้งใจว่าจะพับเบาะข้างหลังเพราะว่ารถผมมันพับเบาะข้างหลังนอนนอนในรถได้อยู่มั้งแต่ว่ามันไม่ไม่สุดขาเฉยๆมันเหยียดไม่สุดขา เออ แล้วทีนี้ เมื่อคืนกลับไปตอนประมาณเกือบสามทุ่ม กลับไปประมาณสามทุ่มนี่แหละ ก็นั่งลงคลิปกินข้าวหิวข้าว ก็นั่งลงคลิปกับแดจังกึม ผมนั่งลงคลิปอยู่ประมาณสามสี่คลิปเลยหันไปอีกทีแดจังกึมหลับ เอ้ยกึมหลับ เออแดจังกึมหลับแล้วทีนี้ ผมก็นั่งตัดต่อคลิปอยู่ นั่งลงคลิปอยู่ดีๆหลับตอนไหนไม่รู้ท่านผู้ชม โทรศัพท์คามือ ตื่นมาอีกทีโน่นแหละเที่ยงคืนกว่าแล้ว เอ้าว่าจะไปร่วมกิจกรรมนอน ไม่ทันแล้ว หลับคาโทรศัพท์ นะฮะ ก็เลยไม่ได้ไปนอนนะครับ <laughs> ก็เลยไม่ได้ไปนอนที่ทุ่งนาลุง นะครับไม่รู้ว่ามีใครนอนบ้างหรือเปล่านะครับเมื่อคืนเมื่อวานลงคลิปหลายคลิปด้วยแหละนะครับมันก็เลยเพลียมันก็เลยเหนื่อย นะผมก็เป็นแผนกลงคลิปนะให้ได้ยังคืมถ่ายนะเมื่อวาน ลงคลิปจ้องหน้าจอโทรศัพท์ทั้งวันเลย แล้วก็ปวดทั้งคอปวดทั้งมือแล้วก็วิ่งไปวิ่งมานะครับ เมื่อวาน เอฟ ซี รู้ไหมผมลงคลิปไปเท่าไหร่ ผมบอกตรงวันวันที่ผมลงคลิปเยอะที่สุดก็คือวันย้ายองค์ปู่ใช่ไหม วันที่ย้ายองค์ปู่นะคือวันนั้นอะลงคลิปเยอะมาก นะครับ แต่มาเจอเมื่อวาน เนอะวันที่ย้ายองค์ปู่ชิดซ้ายเลยนะ เอฟ ซี เกือบร้อยคลิป เหลืออีกสิบกว่าคลิปถึงร้อย นะครับแปดสิบหกคลิปนะ <laughs> ลงคลิปแปดสิบหกคลิปพี่น้องเอ๋ย นะ สามสิบคลิปนี่ก็ว่าเยอะแล้ว เจอเข้าไปแปดสิบหกคลิปเป็นยังไงล่ะ อือหือ ปวดคอเลยก้มก้มก้มเอ่อกดโทรศัพท์ วันนี้ก็น่าจะเป็นวันพักผ่อนนะ แล้วก็วันเก็บขยะต่างๆใน เอฟ ซี ท่านนะ อ่านี่ขยะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บเอาถุงมา เอาถุงขยะมาเก็บ อือหือล่าสุดนะครับ เอ้า มันไม่มีอันนี้เนาะสรุปไม่มีใครนอนใช่ไหมเมื่อคืน ไม่มีนะ เอฟ ซี รถตู้ลุงอยู่ไหม รถตู้ลุงก็ไม่อยู่รถกระบะก็ไม่อยู่ นั่นไงผมว่าแล้ว น่าจะไม่มีใครนอน คือมันทำงานมันเหนื่อย เมื่อวานอ่ะทุกคนเหนื่อยพอทุกคนเหนื่อยมันไม่ไหว พอมันไม่ไหวปุ๊บทุกคนก็อยากพักผ่อนนะ ทุกคนก็อยากพักผ่อนนะสามสี่ทุ่มนะพอเลิกไปกลับบ้านไปอาบน้ำปุ๊บมันก็อยากนอนเลยจะให้ จะกลับมานอนที่นี่อีกก็ยากนะ เอฟ ซี ถามว่าไม่ต้องกลับเลยนอนที่นี่เลยได้ไหมมันก็ ขาดในเรื่องของการห้องอาบน้ำหรือห้องน้ำเนาะมันหลายคนนะ เอฟ ซี มันน่าจะไม่ไหวห้องน้ำห้องเดียวนะ เอฟ ซี สาม ยี่สิบสามสิบคนนี่ห้องน้ำรับไม่ทันนะท่านผู้ชม ส้วมเต็มประเด็น ยิ่งผมผมนี่ยิ่งเป็นคนที่ปวดขี้ตอนกลางคืนบ่อยๆนะ <laughs> ลุกมาขี้ครั้งสองครั้งในตอนกลางคืนนะครับ มันมันก็อาจจะยังไม่สะดวกเท่าไหร่เนาะ ถ้าพักตรงนี้จริงๆอ่ะห้องน้ำมันต้องขี้ได้อะนะ เออ อ่ะ เดี๋ยวก็คงจะเป็นงานช้างใน เอฟ ซี ทุกท่านนะเก็บขยะนะครับนี่ เก็บขยะนะครับ บรรยากาศล่าสุดนะท่านผู้ชมทุกท่าน ก็มาถึงทุ่งนาลุงแล้วเนาะ นะครับมองไปขาวไปหมดเลยใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บขยะกันช่วงเช้านะ อ่าโอเคนะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ